สวัสดีครับกับผมนาย Krongpob พนากุลชัยวิทย์ผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟสุขภาพที่ไม่เหมือนใคร เพราะเป็นกาแฟที่ช่วยดูแลดวงตาช่วยชะลอวัยเพิ่มภูมิคุ้มกันและช่วยบำรุงสมองและระบบประสาทของเรา ผลิตภัณฑ์นั้นก็คือ My Star Coffee ใน My Star Coffee มีกาแฟอาราบิก้าที่หอมหวนชวนรับประทานแล้วก็ยังมีสารอาหารอื่นๆที่แบ่งออกเป็น3กลุ่มในการดูแลสุขภาพของเราโดยกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่ช่วยดูแลดวงตาและช่วยชะลอวัยโดยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระไม่ว่าจะเป็นสารสกัดเบต้าแคโรทีนลูทีนวิตามิน A และโกจิเบอร์รี่ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ตัวสำคัญที่ช่วยดูแลดวงตา และก็ยังมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งที่ช่วยดูแลดวงตาเหมือนกันนั่นก็คือสารสกัดจากแครอทที่อุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีนแล้วก็ยังมีคอลลาเจนซึ่งจัดว่าเป็นวีแกนคอลลาเจน โดยแครอทนี้นอกจากจะจัดว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยดูแลดวงตาแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของดูแลผิวพรรณของเราอีกด้วย และสารอาหารกลุ่มที่2ที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนั่นก็คือสารสกัดจากพลูคาวซึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องมีกลิ่นคาวนะครับเพราะเราสกัดเอาเฉพาะสารสำคัญในพลูคาวมาเท่านั้นจึงไม่มีกลิ่นคาวอย่างแน่นอน และสารอาหารอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนั่นก็คือสารสกัดจากเห็ดหลินจือซึ่งมีอุดมไปด้วยสาร เบต้ากลูแคนซึ่งช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราได้ดี และสารอาหารกลุ่มสุดท้ายเป็นสารอาหารที่ช่วยดูแลสมองและช่วยบำรุงระบบประสาทของเรานั่นก็คือสารสกัดจากใบแปะก๊วยนั่นเอง โดยสารอาหารทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้รวมกันอยู่ใน My Star Coffee และใน My Star Coffee 1 ซองมีแคลอรี่ต่ำมากเพียงแค่60 กิโลแคลอรี่ ใน My Star Coffee จึงจัดว่าเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่แคลอรี่ต่ำไม่มี trans fat และยัง 0% คอเลสเตอรอลด้วย สรุป สารอาหารโภชนะบำบัดใน My Star Coffee ช่วย มีผลงานวิจัยที่บอกว่าช่วยในเรื่องของ บำรุงสมองและระบบประสาทของเราอีกทั้งยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราและที่สำคัญช่วยดูแลดวงตาของเรานั่นก็คือช่วยทำหน้าที่ ปกป้องและป้องกันวุ้นในตาเสื่อม บำบัดต้อลมต้อกระจกและช่วยทำให้สายตามองเห็นชัดเจนขึ้นลดอาการพร่ามัว และยังช่วยป้องกันเบาหวานขึ้นตา และก็ยังปกป้อง แสงที่มาทำลายจอประสาทตาของเราอีกด้วย อย่าลืมนะครับ ความมั่งคั่งของการมีชีวิตที่ดี คือการที่เรามีสุขภาพดีนั่นเองครับ